วันนี้ก็จะมาแบบแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่า ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วในเซิร์ฟนี้นะครับผมก็ กะว่าจะเลิกเล่นแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะสำหรับเซิร์ฟ FiveM นะครับผมก็สนุกมากเลยนะฮะสำหรับเซิร์ฟนี้ เล่นมานานมากเลยนะฮะ กะว่าจะเลิกเล่นแล้วแหละตั้งหลายวันตั้งหลายเดือนแล้ว แต่ว่าทำ YouTube เซิร์ฟนี้ไปก่อนนะฮะ ถามว่าเซิร์ฟนี้สนุกไหมสนุกมากๆเลยครับผมสนุกมากๆ กินน้ำก่อน ในเซิร์ฟนี้ก็คงไม่มีคนที่ชื่อว่า JAYSANG นะผมไม่อยู่ในเซิร์ฟนี้แล้วนะฮะก็เป็นอะไรที่เศร้ามากเลยนะ คงไม่เศร้าหรอกเพราะว่า เฮียนี่ก็มายิงอะไรคนแถวนี้วะเนี่ย คงไม่มีใครอยากให้ผมอยู่ในเซิร์ฟนี้แน่นอนนะครับผม ก็เป็น ผมก็อาจจะโยกรหัสนี้ให้ใครสักคนหนึ่งนะครับผมในเซิร์ฟในแก๊งนะฮะ แต่ว่าผมคงไม่ได้เข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ยาวเลยนะ หรือจะเลิกทำโปรเจกต์ FiveM แล้วนะก็ได้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาเกรียนให้ เกรียนคนสักหน่อยนะทุกคนนะ ก็มาดูกันนะครับผมว่า จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเปิดไมค์ไปดูว่าคนเขาพูดอะไรกันนะครับผม
Pay attention, moron.
ไม่ได้เสก MP4 เดี๋ยวเราแกล้งดราม่าใส่ดีกว่าวะ
Oye, watch your tacones. You're messing up my greña.
ลาก่อนนะครับ <coughs> ไอสัตว์เสียง โอ้ย เสียงไม้มันตีกับลมอะนะทุกคน มันเลย เกิดเสียงนะครับผม เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่สนุกมากๆนะครับผมพูดเลยตรงๆนะครับผมแต่ว่า ที่ผมคิดจะเลิกเล่นเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะว่า รู้สึกว่า คนในเซิร์ฟรู้สึกจะไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่นะครับ
Touching, homeboy. What you gotta say about it, fool? Get out of my way. Don't block me, homie.
คนนี้ปากดีมากนะ มันโดนทัวร์ลงแล้ว <laughs>
Watch it.
ตายไปไอ้โง่
What's your problem? What are you, blind?
ไว้อะไรให้กับมัน
What was that for? Messing with me?
ก็ สำหรับ วันนี้ก็ นี่กูไม่ได้กดอะไรเลยนะ จอเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นเพราะเกม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะฮะผมเป็นคลิปสั้นๆแล้วมาบอกว่าผมจะไม่เล่น FiveM ละ นะฮะ โปรเจกต์หน้าอาจจะเป็นเซิร์ฟอื่นก็ได้นะที่ผมมารีวิวนะผมก็ไม่อาจจะรู้ได้นะแม่จะรู้ได้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายไว้เจอกันครับ